ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ช่างเพชรอยู่กับ Honda City นะครับ มาด้วยอาการที่ค่อนข้างที่จะหนักหนานะครับหนักหนาหนักหนาสากันที่พูดถึงนะครับก็คือเปิดประตูเข้าไปรถนะครับ ก็สุดยอดครับ บอกเลยว่าหนักมากครับกลิ่นนะครับ หนักที่กลิ่นนะครับ เพราะว่ามิกกี้เมาส์เล่นงานไม่พอนะครับ แล้วก็ไปเสียชีวิตในตู้แอร์นะครับกลิ่นน่าจะเสียชีวิตมาหลายวันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะแก้ไขแล้วก็มีอาการอะไรบ้างกับ Honda City คันนี้ครับผม Honda City นะครับ ก็เปิดประตูเข้ามานะครับ ไม่ต้องสืบเลยนะครับนี่ ถ้าอยู่ใกล้ถ้ากลิ่นทะลุจอได้นี่ได้กลิ่นเลยนะครับนี่ อย่างสุดยอดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่ช่างเพชรจะลงมือทำนะครับ ก็ให้มาดูสารทำความเย็นก่อนนะครับ สารทำความเย็นมีแต่มีน้อยนะครับ มีแต่มีน้อย เดี๋ยวติดเครื่องดูก่อนนะครับ Honda City คันนี้ติดเครื่องดูก่อนนะครับ เปิด ไอ ดี เปิดดีไม่ดีครับแอร์เปิดก็เปิดโอ้นะครับ มันได้กลิ่นนะครับมาแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับสองตัวมันได้กลิ่นจมูกเร็วมากนะครับมาแล้วโอเคมาดูด้านนอกดีกว่าไม่ไหว อย่างที่สองนะครับได้ยินเสียงอะไรไหมครับได้ยินเสียงอะไรไหมครับอีทอาร์ตอีทอาร์ตอีทอาร์ตนะครับ อาการที่สองสายพานน่าจะหย่อนนะครับ หรือไม่ก็หมดสภาพนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะลองตึงให้ ถ้าเงียบก็คือเงียบ ถ้าไม่เงียบจะได้เปลี่ยนสายพานครับ อาการที่สามนะครับ สารความเย็นมีน้อยนะครับ มีน้อย มีความเย็นอยู่นะครับ แต่มีน้อย แต่สิ่งที่ลูกค้าอยากให้ช่างเพชรแก้มากที่สุดก็คืออ่ามิกกี้เมาส์นะครับ เข้าไปเสียชีวิตในตู้แอร์นะครับทำให้กลิ่นน่าจะผ่านมาไม่ต่ำกว่า สามสี่ วันนะครับ น่าจะกลายพันธุ์เป็นตัวเยอะแยะแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะรื้อออกมาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพจะเป็นแบบไหน ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันไปเลย เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับผม Honda City นะครับ เสียงช่างเพชรอาจจะแปลกไปนะครับ เพราะว่าใส่แมสสี่ห้าชั้นนะครับ ไม่ใส่ไม่ได้นะครับกลิ่นมันเดี๋ยวกินข้าวเช้า เดี๋ยวข้าวเช้าจะกลับออกมาที่เดิมนะครับ ไม่ไหวจริงๆนะครับ อาการนะครับ อาการก็คือสารทำความเย็นมีน้อยนะครับ แล้วก็กลิ่นเหม็นมากนะครับ นี่มาดูสภาพตู้แอร์นะครับ น่าจะใช้งานมานานมากนะครับ เป็นของค่าย เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นของค่ายฟอร์มูล่านะครับ ปี สองพันสิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โอ้โห ถือว่าทนนะครับ ถือว่าผ่าน แต่วันนี้น่าจะ ไม่รอดนะครับ อีวาก็น่าจะไปเหมือนกันนะครับ ปัญหาที่เหม็นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ไม่รู้ว่า จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ แบบว่าภาพสยดสยองครับ เดี๋ยวถ้าติดก็คงไม่ได้ ก็คงจะภาพตรงนี้อาจจะต้องตัดไปนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรก็ถ้าลงได้ ไม่ติดก็ จะได้ดูกันนะครับ สาเหตุนะครับ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดูนะครับ อาจจะเป็นภาพที่ ใครกินข้าวนะครับ ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งดูนะครับ ข้ามไปก่อนนะครับ นี่ครับ เห็นอะไรไหมครับ เดี๋ยวให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับ ตามจริงมันกลายพันธุ์นะครับ เป็นตัวแล้วนะครับ นี่ครับ สังเกตเห็นไหมครับ ตอนนี้เริ่มเห็นใช่ไหมครับ ที่มันกลายพันธุ์นะครับ นี่ครับ จากมิกกี้นะครับ จากมิกกี้ธรรมดา ตัวเดียว เริ่มมีหลายตัวนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ โอเคให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว ถ้าติดลิขสิทธิ์ตรงนี้นะครับ ช่างเพชรก็จะตัดภาพออกนะครับ อาจจะไม่ดูกันนะครับ สภาพนะครับสรุปนะครับ มิกกี้นะครับ เข้ามาเล่นงานนะครับ มาโดนมอเตอร์นะครับ ปั่น แล้วก็เรียบร้อยนะครับ กลับบ้านเก่าไปนะครับ แต่กลับบ้านไม่ได้ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เหม็น เหม็นเน่านะครับ ก็งานคันนี้มิกกี้หางานให้ช่างเพชรอีกแล้วนะครับ ส่วน Evaporator นะครับ หรือตู้แอร์นะครับ มีคราบน้ำมัน บริเวณนี้แล้วก็ดูจากสภาพนะครับ ไม่ไม่รอดหรอกครับ ช่างเพชรจะแจ้งลูกค้านะครับ ว่าต้องเปลี่ยน อี วา ด้วยนะครับ ใช้งานมา สี่ห้า ปีนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ครับ มีการล้างแบบไม่ถอดนะครับ ช่างเพชรแนะนำนะครับ ถอดล้างดีกว่านะครับ มันถอดไม่ยากนะครับ ไม่ได้ยกคอนโซลนะครับ รุ่นนี้ ถอดง่ายครับ ไม่จำเป็นต้องล้างแบบไม่ถอดนะครับ จะได้สะอาดด้วยนะครับ นี่ครับ เพราะว่าข้างใน พวกเป็นอ่าตัวครอบตู้แอร์ก็จะได้ดูดทำความสะอาดดูดฝุ่นดูดอะไรให้นะครับ ถ้าเกิดกรณีล้างแบบไม่ถอดนะครับ ฝุ่นพวกนี้นะครับ จะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ไปกองอยู่ด้านล่างของอ่าเปียกตู้แอร์นะครับ มันจะ ไม่สะอาดแล้วก็กลิ่นจะไม่ดีนะครับ แล้วก็ พวกอ่าทิศทางลมภายนอกนะครับ ช่างเพชรจะปิดให้นะครับ เพราะว่าจะไม่ให้มิกกี้เข้ามาได้อีกนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอโทรแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ว่าตู้แอร์น่าจะได้เปลี่ยนด้วยนะครับนี่ครับ ให้ลูกค้ามาดูนะครับคลิป ก็สมควรมากๆนะครับ เนี่ยครับ สมควรที่จะ ตามอายุไขนะครับ ก็คือรอยรั่วซึมรั่วซึมบริเวณนี้นะครับ คือช่างเพชรบอกลูกค้าแล้วครับว่ามีน้ำยาพร่องน้ำยาขาดด้วยนะครับ มา ตอนเอารถมาจอดนะครับ มีโอกาสที่จะ ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ถอดออกมาก็ไม่รอดจริง ๆ นะครับ ผม นี่ สภาพ <laughs> บอกไว้เลย ถึงมิกกี้ไม่เข้ามันก็น่าจะกลิ่นไม่ดีอยู่แล้วนะครับ แต่มิกกี้มาก็ถือโอกาสนะครับ ถอดออกมาจัดการ อ่ะล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็น่าจะได้เปลี่ยน อี วา ด้วยนะครับผม เดี๋ยวช่างเพชรขอโทรหาลูกค้าก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับ Honda City ศูนย์สาม นะครับ ก็ อีวาใหม่นะครับ ก็เป็นของค่ายเดิมนะครับ ช่างเพชรรับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับ ก็ พวกเปียกตู้นะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ด้านในก็จะดูดฝุ่น แล้วก็ ปิดทางมิกกี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันวันข้างหน้าจะได้ อ่า ไม่เข้ามาอีกนะครับ อีวาเวเตอร์คลิปนี้ยืนยันให้ลูกค้านะครับ รับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับ ถ้ามีปัญหารั่วซึมก็คือ อ่าเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ ไม่มีการซ่อมนะครับ ร้านช่างเพชรก็คือรับประกันให้ ก็คือ แบบว่าถ้ามีปัญหาก็คือเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับ อะไรที่เปลี่ยน อ่า ให้ลูกค้าถ้ามีปัญหานะครับ คลิปนี้ยืนยันให้ลูกค้านะครับ สรุปนะครับ สรุปงานวันนี้ ที่ลูกค้าเข้ามานะครับ Honda City นะครับ ก็ มิกกี้เมาส์นะครับ เข้าไป สร้างปัญหานะครับกลิ่นก็คือมาจากมิกกี้เสียชีวิตในตู้แอร์นะครับ ก็งานก็ค่อนข้างที่จะรอคิวกัน เพิ่มมาอีกครับ รถตู้เสร็จไปแล้วหนึ่งคันนะครับ แล้วก็เหลือรถตู้คันนี้แล้วก็ดีแม็กด้านหลังนะครับ ยังไม่รู้อาการนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบอีวาใหม่นะครับทำความสะอาดเก็บงานนะครับ เดี๋ยวเราจะพาอ่าทดสอบความเย็นหลังจากทำเสร็จอีกทีหนึ่งครับ คลิปนี้ไปเร็วๆนะครับ ช่วงนี้ช่างเพชรไม่ค่อยมีเวลานะครับ บางทีลูกค้าก็มานั่งรอรถ บางทีงานก็เยอะเกินไปครับ ก็ไม่มีเวลาที่จะมา ถ่ายลงครับ นานๆทีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใครที่ยังไม่ติดตาม ถ้าคิดว่าคลิปนี้คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ช่างเพชรด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่ประกอบเสร็จแล้วก็เติมสารความเย็นเลยแล้วกันนะครับผม Honda City ศูนย์สาม นะครับ ตอนนี้ช่างเพชรก็เปลี่ยนอุปกรณ์ที่เรียบร้อยนะครับ มิกกี้เมาส์นะครับ ก็จัดการ ล้างทำความสะอาดให้นะครับ แรงดันนะครับ ฝั่ง low ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ อยู่ที่ อ่า ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พี ไอ นะครับ ฝั่ง high ที่อ่าสองร้อย พี ไอ นะครับ อ่ารถรุ่นนี้จะเป็นคอมโรตารี่นะครับ ฝั่ง high จะมีการกระดิกนิดหน่อยนะครับ เป็นทุกคันนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ถ้า เป็น Honda ตั้งแต่ เก้าสิบสี่ จนถึงอ่าประมาณ สองพันสิบสี่ นะครับ จะกระดิกทุกคันนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่ว่าเพจคอมไม่ดีนะครับ คือมันเป็นอ่าคอมเป็นหอยโข่งนะครับ การทำงานก็จะ เป็นการตัดน้ำยานะครับ ก็จะมีการกระดิกแบบนี้ทุกคันนะครับ ส่วนพัดลมคอนเดนเซอร์นะครับ ทำงานทั้งสองตัวนะครับ ช่างเพชรลืมพูดไปนะครับ ฝั่งโลต่ำเพราะว่าด้านในน่าจะเริ่มเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวดูจากกระจกนะครับ เริ่มขึ้นฝ้านะครับ เรายังไม่ได้ เอากระจกขึ้นเต็มนะครับ ฝ้าเริ่มมานะครับ ส่วนอุณหภูมิด้านในนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คกันอีกทีหนึ่งครับผม Honda City นะครับ นี่ครับ ตอนนี้รถวิ่งมาไม่ค่อยเยอะนะครับ แค่ สี่แสนสองหมื่น กิโลเมตรเองนะครับ นิดหน่อยครับ <laughs> ไม่เยอะแต่ก็เก็บล้านเก็บครึ่งล้านแล้วนะครับ ความเย็นนะครับ ตอนนี้กลับมาเย็นนะครับ นี่ครับ ดูนะครับนี่ ฝ้าขึ้นแล้วนะครับ บอกคำเดียวว่า เหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับ ความเย็นนะครับไม่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทดสอบการตัดต่อนะครับ เปิดลมเบาๆนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงกันนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรพูดจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ อุณหภูมิที่ออกมาจากช่องลมนะครับ อยู่ที่ แปดจุดสอง องศานะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าจะลงไปต่ำสุดที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนอุณหภูมิตรงหน้ากระจกยังไม่ชัวร์นะครับ ซึ่ง ช่างเพชรจะไปแบบเร่งด่วนนะครับ ลูกค้ารอนะครับ สองสามคันเลยนะครับ วันนี้ได้ทำแล้วก็ต้องทำให้จบนะครับ คอมเพรสเซอร์ตัดเมื่อกี้เจ็ดเท่าไหร่นะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ขึ้นมาที่ เก้าจุดศูนย์ นะครับ คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ แปดจุดเจ็ด นะครับ กลิ่นหายนะครับกลิ่นหายแล้ว กลิ่นหนูกลิ่นมิกกี้เมาส์หายแล้วครับ แล้วก็เข้าไม่ได้แน่นอนนะครับ ปิดให้แล้ว เจ็ดจุดหก ครับผม คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ เจ็ดจุดหก องศานะครับ อุณหภูมิตรงหน้ากระจกหน้ายังไม่ชัวร์นะครับ แต่ตรงกระจกข้างชัวร์แล้วนะครับ ชัวร์ทั้งสองฝั่งนะครับ เจ็ดจุดห้า องศานะครับ เก้าจุดสอง นะครับ คอมเริ่มทำงานใหม่นะครับ ก็ เก้าจุดสอง คอมเริ่มทำงานใหม่นะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แปดจุดสอง องศานะครับ เมื่อกี้ตัดอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ เดี๋ยวดูครับว่าจะลงไปได้ เจ็ดจุดสอง นะครับ โอ้โห ยังลงไปได้อีกนะครับผม โอเคครับ งานวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ อ่าหนูมิกกี้เข้านะครับ แล้วก็แอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับ แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ รับประกันงานให้หนึ่งปีเต็มนะครับ อะไรที่เปลี่ยนนะครับ ถ้ามีปัญหาคลิปนี้ยืนยันให้ลูกค้านะครับผม โอเคครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่างเพชรด้วยนะครับ ช่างเพชรก็ขอลาไปกับ Honda City ศูนย์สาม คันนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คันข้างหลังน่าจะไม่ได้ทำนะครับคลิปเพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะไม่พอครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ